การแบนประเทศเกาหลีกำลังฮิตติดเทรนด์นะครับ ทริปท่องเที่ยวเทเกาหลีใต้ สำหรับรายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ 3 นาทีรู้เรื่องโดยผม แก่นจตุพิธศุภกิจหรือแก่นมายองครับ จะคุยเรื่องข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน 3 นาทีแบบที่เพื่อนคุยกันครับ
ร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องมือช่างและอุปกรณ์ไฟฟ้า เป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันทั้งในบ้านและโรงงานอุตสาหกรรม เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ห้องน้ำประปาปั๊มน้ำ จำหน่ายเตาแก๊สและเครื่องครัวครบวงจร เป็นศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีแกดเจ็ตเครื่องเสียงและลำโพง เป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าราคาถูกแบบครบวงจร ในเขตระยองพัทยาชลบุรี ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลย
กระแสแฮชแท็กแบนเกาหลีในโซเชียลมีเดียกำลังส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้นะครับ โดยนักท่องเที่ยวไทยจำนวนมากเลือกที่จะเดินทางไปยังประเทศอื่นๆเช่นจีนและญี่ปุ่นแทน เพราะฟรีวีซ่าแถมราคาถูกกว่า จากมุมมองของคนไทยที่ปัญหาการตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มงวดของเกาหลีใต้ เป็นปัญหาเรื้อรังมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ มีคนไทยจำนวนมากที่ได้รับอนุมัติ KEEK แล้ว แต่ก็ถูกปฏิเสธการเข้าเมืองเมื่อเดินทางไปถึงทำให้ต้องสูญเสียค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรมและก็ค่าทัวร์ที่จ่ายล่วงหน้าไปแล้วด้วยนะครับ นอกจากนี้การถูกปฏิเสธการเข้าเมืองยังทำให้เจ้าหน้าที่ประทับตราปฏิเสธในหนังสือเดินทาง ซึ่งส่งผลต่อการเดินทางไปยังประเทศอื่นๆในอนาคตอีกด้วย เกาหลีใต้แจ้งว่าปัญหาเกิดจากแรงงานผิดกฎหมายจากไทยนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองต้องเข้มงวดในการตรวจสอบนักท่องเที่ยวไทยมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ชาวไทยมองว่านี่เป็นการเลือกปฏิบัติและละเมิดสิทธินักท่องเที่ยวครับ ตามข้อมูลของรัฐบาลเกาหลีใต้นั้นมีชาวไทย 157,000 คนพำนักอยู่ในประเทศอย่างผิดกฎหมาย ณ เดือนกันยายน 2023 นะครับ ซึ่งเป็นจำนวน 3 เท่าของจำนวนที่บันทึกไว้ในปี 2015 รัฐบาลกล่าวว่าเมื่อปีที่แล้วตั้งแต่ปี 2016 ชาวไทยนั้นคิดเป็นสัดส่วนใหญ่ที่สุดของชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในต่างประเทศอย่างผิดกฎหมายนะครับ โดยสาเหตุหลักที่ลักลอบเพราะได้รับค่าจ้างขั้นต่ำมากกว่าที่บ้านเกิดนั่นเอง ขณะเดียวกันจีนและญี่ปุ่นก็กลับมาเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวไทยด้วยนะครับ นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายแล้ว จีนและญี่ปุ่นยังเสนอสิ่งจูงใจที่ไม่ใช่การเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวอีก 2 อย่างที่สำคัญสำหรับชาวไทยได้แก่ การเข้าประเทศโดยที่ไม่ต้องขอวีซ่าและเป็นตัวเลือกที่ราคาไม่แพง รวมถึงทิวทัศน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจและบรรยากาศที่ดีด้วย ต่อไปเป็นความคิดเห็นของแอดนะครับ แอดมองว่าเกาหลีใต้นั้นเป็นประเทศที่เล็กนะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจระดับหนึ่งแต่ถ้าถึงจังหวะหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้นักท่องเที่ยวรวมถึงแอดด้วยนะครับ ที่เคยไปประเทศเกาหลีมาหลายครั้งแล้ว ก็รู้สึกว่าความน่าสนใจความน่าตื่นตาตื่นใจนั้นโฟกัสไปที่ประเทศจีนและญี่ปุ่นเหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นๆในประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของแอดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และก็แชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากเลยสำหรับวันนี้ 3 นาทีรู้เรื่องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ